อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดเซิร์ฟนะสิบโมงมามาจอรอกันเลย ใครที่โดนงานโดนเรียน หรืออะไรก็ตามแต่ที่เรามารอเล่นมา มารอเล่นครับ อันนี้เก้าโมงห้าเก้านะ ดูกันว่าจะมีคิวไหมเพราะว่าในเพจบอกว่า เอออาจจะมีคิวนะ ซึ่งโอกาสสูงมากที่จะมีคิวนะครับ อันนี้ยังดำดูยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเช็ค account ก่อน อ่าถึงเพิ่งนะฮะ อ่าโอเค มาจอรอเลยครับ ห้าเก้า ผมว่าน่าจะเลื่อนแหละหรือเปล่า มาดูกันว่ามีกี่คิวนะ จะมีคิวหรือไม่ ยังสีเทานะ ยังออฟไลน์อยู่ โอ้โห นี่เปิดกี่เซิร์ฟวะเนี่ย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มาเปิดดูเกมเลย จากหกเซิร์ฟเป็นสิบเซิร์ฟแล้วเหรอเนี่ย อืม อ่ะรอรอ เดี๋ยวถ้าเซิร์ฟเปิดแล้ว เดี๋ยวตัดไปช่วงนั้น จะได้จะได้ไม่เสียเวลาครับ อ่ะเข้าได้หรือเปล่า Enter โอ้หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองสล็อต ก็คือรอรอพิบรอพันสี่ร้อยคนเหรอครับเนี่ย <laughs> นี่สิบโมงเป๊ะเลยเนี่ยเขาเปิดก่อนหรือไงวะเนี่ย กำเวน <laughs> อ่ะรอไปครับ รอไป รอไป หนึ่งพันสามร้อยแล้ว เออ เดี๋ยวตัดไปช่วงตอนที่ได้เล่นเลยนะ ถ้า ถ้าไหวนะ อันนี้พันหนึ่งร้อยแล้ว โอ้เจ็ดร้อยไวมากไวมาก ห้าร้อยแล้ว เอ้ย เร็วเว้ยมันมันต้องมันต้องตัดคลิปแล้วมั้งเนี่ย ไปดูไวๆวะ สองร้อยกว่าแล้วเนี่ย เราที่สามสี่ร้อยเลยเว้ย เลขปลอมมั้งเนี่ย อ่า you can enter the game now ก็อีทโอเคไป start ครับ เอา เอา เอาได้แล้ว ตกใจ มาแล้วเข้าเกมมาแล้วครับ ข้ามครับ เราเราไม่ใช่เราไม่ใช่สายเนื้อเรื่องนะ
怎么了？不要紧吧？我在门外时有没听到你说什么？
อืม เหมือน คล้ายๆกัน
又是同样的人吗？
ข้ามครับ
我想见多识广的冒险，这样就可以了。
confirm ข้ามรัวๆครับ
记得保管好，不要弄丢了。
เดี๋ยวต้องรอไปเมืองที่ เดี๋ยวเปิดดูคนว่าคนเยอะไหม
就进第一次拜访冒险者，穿什么合适呢？
อ่ะผมว่าเอาสีขาวดีกว่านะ เพราะผมเพราะผมเพราะว่าสีผมมันสีดำแหละ อ่ะมันตัดกัน เอานี่แหละ this one โอเค ใส่ของใส่ของ ในรูป
差不多可以走了。
อ๋อเล่นกีตาร์ได้เลยนะ นะครับบอกเดิน quest รัวๆเออเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนะ อ่า เอาขอกราฟิกก่อน ไปเอาเอาเต็มเลยจะดูว่าดูดิมีกี่คน frame rate อ๋อเนี่ยมีมีไอ ultra แล้ว frame rate ultra แล้ว โอเค เอ ซี น้อยๆพอแล้วแหละ มาลุยต่อครับ แต่ก็ดูมันกระตุกๆหน่อยนะ มือถือผมมันสเปคกลางมั้ง <laughs> เลยดูกระตุกๆหน่อย บทนำครับ ชีวิตหลังความตาย อันนี้ผมแค่ดูค่าแค่บรรยากาศของข้านะเดี๋ยวเราดูคนกันคนเยอะขนาดไหน
是东港，
อันนี้มันแค่เล่นคนเดียวอยู่
还有你们大家，你也来了。
喂，冒险试炼不没实力
มีเล่นคุยรัวๆเลยครับ
啊？
กดรัวๆได้เลย
你这你
มีเล่นคุยรัวๆเลยครับ กดรัวๆได้เลย
我们去甲板上，就当是试炼前的练手了。
เอ่อ อันนี้ล็อก จะไม่เปลี่ยนเป้าหมาย อันนี้ค่ะ รอดูคนรอดูคนครับ
来吧，我已经为冒险试炼准备很久了。
นี่ฝึกสู้มั้ง อ่า ถ้าจำได้เออใช่ใช่ใช่
哦，原来你也不赖嘛。好，那我也要更认真一点了。
หลบ วิ่งหลบ จริงไม่ต้องใส่นะเตินตีธรรมดาก็ได้
好了，你们就点到为止吧。
เน้นโชว์สเต็ปครับเมื่อกี้นี้
好了，
ข้ามรัวๆเช่นเดิม
就安安静静休息一会儿吧。给，我泡了几杯茶，还有糕点。不要紧吧？
话说回来，他想要的是力量，
อ่า
你呢？
เราเล่นเราเน้นลงรันนะ เราต้อง defeat our adventure แล้วกัน เรื่องอันนี้
各位未来的冒险家，前方到站苏兰古城，船只即将入港。
ข้ามครับข้าม ข้ามรัวๆ อันนี้ข้ามเมืองได้มีคนยังเนี่ย ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอามีคนเนี่ยชื่อสีเขียวมาแล้วครับ
再会，
ดูคนเนี่ยหืม
如愿以偿，顺利通关试炼。
เนี่ยตรงนี้มันกระจกกันอยู่ ยังไม่ยังไม่เห็นเยอะ ขึ้นเรือขึ้นเรือ เอา เร็วไปละ
话说，冒险家协会在哪里？
ตัวกูอยู่เนี้ยแหละเหลือแล่นไปอ่ะ
在东方，看，那边装饰有风帆的圆形建筑，
อืม บักนะครับบักรูปบักภาพ
那就是冒险家协会的总部。
ตอนโคก็เป็นนะผมเคยเป็นอยู่
到了，几位请下船。
几个月不见，京巴克像是比从前更热闹了。
นะบักจริงด้วย โอเคขึ้นฝั่งแล้วไป ไม่ไปวะ อืมคนเดินเดินเดินเพียบเลย
请进，三位想吃什么？长长久久海鲜面，
ข้ามครับ ไป
甜甜。哎，够。
好像。
每次试炼之前，苏兰城中都是这样的呀，毕竟是云垂最大的民间组织。
อืม คุณเหมือน
当然了，
นักผจญภัยเลยชัดไป
他肯定是最有希望晋升 A 级冒险家的人呢。吃好了的话，
หาร
不，
ข้ามข้ามข้าม
不要了，不错。
那个符号是怎么回事？我眼花了。
แล้วมันซูมได้ไหมเนี่ย
看来在船上睡觉果然睡不好。
ซูมออกได้แค่นี้เหรอวะเนี่ยโอ้ อ่าไปเดิน quest ต่อครับ
桌上好像立着一个纸牌子，过去看看。
อืม เดี๋ยวค่อยตั้งแล้วกัน เดิน quest ก่อน
休息时间如有要事，请进入内厅。内厅是哪儿？还有，友情提醒，记得做好防护措施。原来是来报名参加招新试炼的新人呢，见笑了。在为你登记之前，还有一个小小的初步考核。
โตโตสอนโตมั้ง
嗯，好了，虽然没能测试，但这场战斗至少能得到终结之日。水晶具有采集和记录风。
อ่านี่สอนถ่ายรูป
可可以采集和啊。南哥和笑颜回来了吗？谢谢。
ของขวัญของขวัญ
白姑娘，刚
以及那场海难之后，海难，他就和以前不大一样了。
คุยรัวๆ
哎，你没听说过啊？
经历过那样的事，有些变化
就是半年前那件事吗？
也是在所难免的吧。半年前，小妹妹能说给我听听吗？
叫学姐，我已经在冒险家协会待了很久了。
哎，
เดินไหวได้ไหมเนี่ยอืม
好的，学姐，那场海难究竟是怎么回事？
半年前，夏言姐姐出海的时候，经历过一场海上风暴，海上的飓信息确认。
嗯，只剩子慧，谢谢。不过麻烦新人做这个不太好，何况端木。
ยูท ไปเอาสัตว์ขี่ครับ รีวอร์ดเป็นสัตว์ขี่นะ
嗯哼哼哼，我是刷毛的小公。
ได้เวลาเลือกสัตว์ขี่แล้วครับ อืม เอาลาม่าสีขาวแล้วกัน Adorable ลาม่าที่น่ารักสีขาวนะ อ๋อขายขายของกับไก่ไก่ จับปูครับจับปูใส่กระด้ง นี่สอนเรียน skill นะ จับปูสี่ตัวครับ ต่อไปเจอพ่อปูครับโมนาดครับ
来了，快抓住他！
เอ้ามาเล็งตัวนู้นอีก
四十五，六十点五，三，攻击帝王蟹背后，十八点一零六二度方向。
โทรได้มั้ง อ่าโทรได้นะ หลบหน่อยหลบหน่อยโชว์สเต็ป
咔咔！我记住你了，人类！
เรียบร้อย
给我等着！咔咔！
银铃香辛料，六个月前的事了，想不到南哥还记得，改天我去谢他。啊，你们是一起回来的吗？
太严肃了，不行。猜的没错，
นี่แต่งตัวแต่งตัวอีกรอบมั้งน่าใช่นะ
委托人的真冒险家必须知晓己身，我即是世人所见，
อืม
即是独一无二之物。
สู้อย่างเป็นทางการหรือไม่
所以
ฟอร์มอลใช่ป่ะทางการมั้ง
你打算以怎样的？
ดู smart ดูเท่ดูดูดูสิจำชุดไม่จำชุดไม่ได้แล้ว
就像这样吗？
หืม
猜的没错，冒险家必须知晓己身。
ขอคิดก่อน ดูอีกแบบสิ
就像这样吗？
อืมอันนี้ก็ โอเคนะ
猜的没错，委托冒险家必须知晓己身。
อืมอันไหนดีอยู่เนี่ย
就像这样吗？
เอานี้ดีกว่า หัวนี้สวยกว่า yes
嗯，
select like this
没什 么特点呢。这种时候，
像这样如何？
อันนี้เลือกลายนะน่าจะลาย ไอ้สีหรือลายนี่แหละ
嗯，
ดูให้ครบแล้วนะดูดูให้ครบเลยครับ
没什么特点呢。
像这样如何？
嗯，没什么特点呢。
像这样如何？
ดูสีอันสีเขียวไม่สวยครับ
嗯，没什么特点呢。这种时候，
อันหนึ่งอันสาม
像这样如何？
ไบไวโอเลต
嗯，没什么特点。
像这样如何？
เอาสีม่วงดีกว่า
嗯，没什么特点呢。
像这样如何？
อ่าสีม่วง
很好，不过还不够，
อันนี้แหละ
还
像这样如何？
เออนี่อันนี้อันนี้คือลายแล้ว อันนี้ดอกสีเหลือง
很好，不过还不够。
像这样如何？
ดูอื่นดูอื่น อืมอันนี้โอเคผีเสื้อ
很好，不过还不够，还应该有一些花纹。
อันหนึ่งเหลืองมันดูแปลกๆไปหน่อย
像这样如何？
เฮ้ยอันนี้สวยเออนี่อันนี้ก็อันนี้ก็โอเคเอานี้เอาเอานี้เอานี้ฮะ
你还挺有眼光的呢。
ลายดอก
这样就完美了，
โอเค
非常感谢，请冒险家协会帮忙。
看来你还挺有做生意的天赋呢。不如以庆丰水界的淡水明，还是小严懂我，
อันนี้เอ่อ
能拍到他。
แต่เมื่อครั้งแรกครับได้ชุดนักโทษก็เป็นคนคุกนะครับ
虽说我还是更相信小严自己的想法。
สามห้าบาทมั้งเออใช่ ตรงนี้มันบังได้สามห้าบาทเหมือนเกมอื่นแหละครับไอเติมครั้งแรกอะไรเงี้ยไอแพ็คอย่างเงี้ย แพ็คเติมครั้งแรกมันจะสามห้าบาท อ่า โอเคอันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะอันนี้แค่ เออบรรยากาศแรกนะ ก็แค่สักสักสิบห้าทีพอสิบสิบนาทีกว่า เดี๋ยวผมขอเล่นเล่นดูระบบเล่นอะไรก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ อ่านี่เอาแค่ช่วงแรกเฉยครับอ่าไปดูบรรยากาศเฉยๆ ก็คนเยอะดี ก็ตามสเต็ปตามสเต็ปเกมใหม่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ